สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์นะจ๊ะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะประจำเ, เดือนกันยายน สองห้าหกสามอ่ะมาดูกันขอไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีน ไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีน Judgment ค่ะ Judge Judgment คนเก่า คนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องมาผูกพันคุณกำลังมีกรณีกับคนเก่าถึงแม้ว่าคุณมีแฟนใหม่ไปแล้วแต่คนเก่ากลับมาเกี่ยวข้องผูกพันหรือคุณลำลึกนึกถึงคนเก่าๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณเจออะไร คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีมีนลัคนามีน คนนี้วนเวียนกับคุณมานานแล้ว นะคะ อืม อ่ะ โอเคค่ะไพ่แปดถ้วยมาใบแรกเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณได้เดินจากมาจากความสัมพันธ์นี้ชั่วคราว นะคะ มันมีความไม่ชั่วคราวแหละแปดถ้วยอ่ะเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อคุณเดินออกมาแล้วเป็นยังไงคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วเป็นยังไง โอเคค่ะ King of Swords จริงจังตั้งใจตั้งมั่นว่าไม่เอาแล้ว เขาเขาเขาแขวนคุณอยู่บนฝาผนังนานแล้ว ไม่ยอมชัดเจนไม่มีอะไรชัดเจนไม่บอกอะไรให้กับคุณรู้อย่างชัดเจนไม่มีความหวังในอนาคตอะไรให้กับคุณนะคะอือฮึ ยืนรอ เขายืนมองดูความสัมพันธ์อยู่อยู่นั่นอะไม่ยอมเปิดเผยอะไร ให้กับความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนสักทีไม่พูดไม่จาอะไรเลยนะคะไม่แก้ตัวด้วยไม่พูดอะไรเลยไม่ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยด้วยนะคะขอดูว่าคุณเป็นยังไงกันต่อ Seven of Swords ความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้มีกันสองคนเนาะ อ่ะความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีกันสองคนโอเค มันเลยทำให้เกิดการ อยากได้ความชัดเจนด้วย นะคะอ่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีกันสองคน The Moon คุณรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอก แล้วมันไม่ไหวอยากเดินออกมาแต่ใจจริงๆขึ้นเป็นไพ่พลังงานคุณ Judgment ใจจริงแล้วคุณยังเดินมาไม่ได้ คุณยังรู้สึกเขาอยู่ใช่ปะอ่านะคะอืม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ Two of Wands คุณออกมาแต่เขาพยายามดึงคุณไว้หรือความรู้สึกของคุณก็อยากดึงเขาไว้อยู่เหมือนกันนั่นแหละแต่ไพ่ก็บอกว่า ต่างคนต่างดึงกันเอาไว้ยังดึงกันเอาไว้อยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อืม Ace of Swords อีกใบหนึ่ง Page of Wands เหมือนโยนหินถามทางเลย ที่คุณออกมาเนี่ยคุณก็เหมือนโยนหินถามทางไปเลยอยากรู้ไปเลยเขาดีหรือชั่วเขาจะยังไงจะมาง้อไหมจะกลับมาคุยไหมหรือจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง นะคะไพ่บอกแบบนี้เลย ชัดเจน อืม เดินออกมาแล้ว แต่เดี๋ยวโดนดึงกลับไปแหละ นะคะ อือฮึ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาเป็นคนมีความคิดที่ซับซ้อนทางความรู้สึกหลายๆอย่างตรรกะของเขาเหตุและผลของเขามันมีเยอะมันมีมากซะจนบางทีคุณรู้สึกคุณเข้าไม่ถึงคนคนนี้เลย คุณเลยต้องใช้วิธีการโยนหินถามทางนี่แหละในการแบบโยนหินถามทางไปเลย ให้เขาดูดิว่าเขาจะทำยังไงเหมือนมันมีเหตุการณ์ที่ต้องทะเลาะกันแล้วคุณก็ต้องแบบพยายามแบบ คือพูดตรงๆเขาไม่บอกคุณต้องสร้างสถานการณ์หรือสร้างเหตุการณ์หรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างจากเรื่องของอารมณ์ ขึ้นมาเพราะทุกๆครั้งที่คุณทำแบบนี้คุณจะได้คำตอบกลับมาทุกครั้ง นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะชาวราศีมีนและลัคนามีน เขาคิดยังไงกับคุณ Four of Wands คุณคุณคุณเป็นความสุขนะ โอ้ คุณเป็นความสุขคุณเป็น คุณหลงไหลกันในเรื่อง passion เรื่องเซ็กส์ด้วยหรือเปล่า นะคะอันนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะหนูหนูเยาวชนเข้ามาดูนี่ไม่ใช่ดวงหนูเลยนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เขาหลงไหลเขามองว่าคุณเป็นความสุขหลงไหลคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งนะคะเป็นความรู้สึกที่ดีๆหรือคุณถ้าคุณยังไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมันเป็นความรู้สึกที่ติดติดตรึงในความรู้สึกที่แบบคอยช่วยเหลือกันเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ Ten of Pentacles เห็นไหมคุณมีการช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรกันบางอย่างด้วยใช่ปะสิบเหรียญเนี่ยนะคะไป support เขาเปล่านะคะ Page of Pentacles อืมคือช่วยเหลือเขาอะไรหลายๆอย่างในบางอย่างบางเรื่องด้วยหลายๆเรื่องที่คุณสามารถช่วยได้คุณช่วย นะคะคุณมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับเขาให้เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่ต่อกับมันด้วยนะคะอืม อ่ะ อืม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ เอาจริงๆคนคนนี้ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าเขาก็อยากจบความสัมพันธ์นี้แล้วทำให้มันถูกต้องเหมือนกันนะ อืมแต่ใจเขาก็แพ้ใจตัวเองเหมือนกันแหละที่แบบปล่อยคุณไปไม่ได้นะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนและลัคนามีนค่ะ The Lover เห็นไหมเดี๋ยวก็ดึงกลับมา บางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน The Lovers มันเป็นการอ่านสลับกันได้ บางทีมีนคุณมีแฟนอยู่แล้วเปล่า เขามีคนมาซ้อนคุณเปล่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะหรือคุณอาจจะไปซ้อนเขาเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะเพราะนี่มันเป็นราศีนะคะก็ต้องดูว่าลัคนายังไงแบบไหนนะคะเป็นดวงทั่วไป เนี่ยไพ่ The Lover ออกมามีแนวโน้มว่ามีใครมาซ้อนในความสัมพันธ์นี้เก้าไม้เท้าแล้วสถานการณ์คือเหมือนพยายามระวังตัวซึ่งกันและกัน เขาก็ระวังตัวคุณก็ระวังตัว กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแปดไม้เท้า เดี๋ยวก็กลับมาถ้าแยกกันไปแล้วเนี่ยจะเขาจะกลับมาเขาจะอยู่เขาจะนึกถึงคุณขึ้นมามี passion กับคุณขึ้นมา แล้วเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณ นะคะ The Tower เห็นไหม แปดไม้เท้าเนี่ยจะส่งข้อความ message มาแบบกระทันหันเลยค่ะ ฟ้าผ่าเปี้ยง The Tower นะคะ ส่งมาแบบกระทันหันมาหาคุณแบบเข้าใจ แบบกระทันหันเลยนะคะ แล้วเขาจะมีการพูดอะไรบางอย่าง พูดอะไร The Wheel of Fortune นั่นไง มีเรื่องเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรื่องอะไรคะ เขาจะมีการพูดจาอะไรบางอย่าง สารภาพผิด สารภาพทุกเรื่อง สารภาพในความรู้สึกผิดของเขา ที่มีต่อคุณ ที่เขาเป็นยังไงแบบไหนอะไรยังไง นะคะ ทุกอย่างมีการอาจสลับกันได้ หรือในเหตุการณ์นี้จะมีใครบางคน สารภาพความรู้สึกให้ฟัง ซึ่งกันและกัน อืม อยู่ๆก็เกิดเรื่องที่ต้องพูดกันและพูดความรู้สึกเลย ตัดสินใจพูดเลย ทั้งคุณและเขาก็ได้นะคะ เนี่ย พอพูดแล้วมันจะดิ่ง ดิ่ง ดิ่ง ความรู้สึกทั้งคุณและเขามันจะเริ่มดิ่ง บทสรุปเป็นยังไงจากเหตุการณ์นี้ Seven of Cups พวกคุณยินยอมที่จะไปต่อ และอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันยังหาความเป็นจริงไม่ได้ มันยังหาคำตอบของมันจริงๆไม่ได้ คุณจะไปอยู่ในโหมดที่ว่า รักก็ได้ ชอบก็ได้ ยอมรับตัวเองว่ารักอยู่รักมาก มีความรู้สึกดีๆ จะไปต่อแบบไม่จริงจังก็ได้ เนี่ย นะคะ อ่ะ โอเค จะไปต่อ จะยังอยู่ในเหตุการณ์นี้แบบยังไม่หาคำตอบก็ได้ ประมาณนั้นเลย นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน เอ่อ การงาน อ่ะ Queen of Wands เว้ย การงานดี มีงานดีๆเข้ามาให้ดูเยอะแยะ ทำเยอะแยะ นะคะ อือฮึ คุณโอกาส คุณมีโอกาสที่จะเป็นหัวหน้าทีม และมีลูกทีม มีบริวารที่ดี ที่จะคอยช่วยเหลือคุณ ดูแลคุณอย่างดีด้วยนะคะ คุณจะมีไอเดียปิ๊งใหม่ๆเกี่ยวกับการงานด้วย นะคะ อือฮึ มี second job มีงานที่สอง จะทำงานลงหุ้นอะไรกับใคร มีเพื่อนเข้ามาหางานให้คุณ มีหุ้นส่วนเล็กๆนะคะ คุณจะหารายได้ได้เพิ่มด้วย มาดูเรื่องการเงินต่อดีกว่าหนึ่งใบ King of Cups อือหือ ใจดี เงินเยอะหาง่ายแต่ใช้เก่ง นะคะ หาเงินง่ายแต่ใช้เก่งในช่วงนี้ คุณมีโอกาสหาเงินได้เยอะแล้วก็ใช้เก่งด้วยนะคะ แต่ไพ่แนะนำเรื่องการบริจาคในช่วงนี้ชาวราศีมีนและลัคนามีน คุณจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องทางพระพุทธศาสนา การทำบุญ การบริจาค ไม่แน่คุณอยู่ในศาสนาใดก็ตาม คุณจะได้ทำเกี่ยวข้องกับการบริจาค การทำงานอะไรใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวข้องกับการบริจาคนะคะ มันจะช่วยเหลือคุณ นะคะ อืม อ่ะ ประมาณนี้แหละ อ่ะ ทีนี้มาดู คำแนะนำนะคะของ เอ่อ คำแนะนำนะคะของคนที่คนโสดมีน ฮันนีมูน อะ เดี๋ยว ว้าวว่าแล้วเชียวเนี่ย เซนมาพร้อมกับไพ่เป๊ะเลยค่ะ The Sun คุณกำลังจะไปเจอใครบางคนค่ะ ที่จะสร้างบรรยากาศโรแมนติก เขาจะเข้ามาทำให้คุณอิ่มเอมหัวใจเนี่ย ไพ่ The Sun เป๊ะเลยนะคะ ให้คุณมีความสุขแล้วก็อิ่มเอมหัวใจเลยค่ะ อย่างที่คุณแบบไม่เคยเจอมาก่อน นะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าคุณจะรู้สึกไม่ทันตั้งตัวเลยว่า อ้าว ฉันได้รับโอกาสแบบนี้หรือคนแบบนี้เข้ามาดูแลฉันด้วยหรอนะคะ แต่ไพ่ก็ยังบอกอยู่นะ ดูให้ดีก่อน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ไพ่ก็ไพ่ก็บอกว่ามันเป็นแต่มันเป็นความสุขอะเข้ามาเป็นความสุขเหมือนเป็นโบนัสอะเออ มีคนมาดูแล คนหล่อ คนน่ารัก คนสวยมาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูสถานะไม่ชัดเจน คุณงอนกันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันอย่างที่บอก อืม คุณจะปะทะคารมกันมีการบอกเหตุการณ์ อย่างที่แป้งบอกไปว่ามันจะมีการบุ้มระเบิด ความรู้สึกใส่กันนะคะ อือฮึ Dying Love พอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วให้คุณ ให้คุณเปลี่ยนทัศนคติ ค่อยๆเปลี่ยนทัศนคติกันใหม่ เขาก็เป็นเขา เราก็เป็นเรา ตกลงจะคุยกันไหม ตกลงจะคุยกันต่อ ในการที่ยอมรับว่าเขาเป็นเขา และให้เขายอมรับที่เราเป็นเรา นะคะ มาตกลงคนละครึ่งทางแล้วไปต่อ แต่ไพ่ก็ดูรู้ว่าคุณไปต่อ เพราะว่าตามสถานการณ์แล้วมันได้ไปต่ออ่ะ เนี่ย คุณตัดสินใจกันสองคนว่าจะไปต่อ นะคะ คนมีคู่ล่ะ past life relationship อืม คุณแข็งทื่อกันมาก่อนหรือเปล่า ไม่มีความโรแมนติกไหม ไพ่แนะนำเรื่องการที่ ต้อนรับตัวเองคนเก่าที่เคยมีความสุข น่ารักหวานแหววกันตอนแรกๆกลับเข้ามา คนเดิมที่ไม่เคร่งเครียดกับงาน คนเดิมที่ไม่หมกมุ่นกับเรื่องงาน ไม่มีเรื่องเครียดอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะ แยกแยะกับงานให้ได้ แล้วก็กลับมาเป็นคนน่ารัก อ่อนหวาน อ่อนโยน สุภาพบุรุษ สุภาพสตรี สร้างความน่ารักให้แก่กัน นะคะ คุณมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า Queen of Pentacles หาแต่เงินหรือนี่ฮึ นะคะ หาเงินกันมากเกินไปเปล่า บางทีอารมณ์ใส่กันนะ มีอารมณ์ที่ใส่กัน The Devil เนี่ย เป็นเรื่องของอารมณ์ด้วย นะคะ อ่ะ เป็นเรื่องของอารมณ์ บางท่านคุยชาวราศีมังกร ลัคนามังกร The Magician เป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของความมุ่งหวังอยากได้ความสำเร็จ กลับมาโรแมนติกกันบ้างค่ะ นะ กลับมาโรแมนติกกันบ้าง โอเคทุกคนประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่าง ถ้าแอดไลน์ไม่เจอก็กดที่ลิงก์แป้งมีลิงก์ให้เลย มี สาม ลิงก์ด้วยกันต้องดูลิงก์ที่เขียนว่า ไลน์ แอด โอเคนะ ถ้าเขียนว่า Facebook นั่นคือไม่ใช่ Instagram ส่วนตัวนั่นคือ Instagram ของแป้งเผื่อใครอยากติดตามนะคะทุกคน โอเค โชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ